สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม มื้อนี้นะครับเนาะเป็นมื้อวันพระ วันพระนะครับ จะโทรไปหาครับแม่น้องน้ำหวานนะครับเนาะสำหรับน้องน้ำหวานเพิ่นเคยให้โชคมาตลอดนะครับเนาะ น้องน้ำหวานให้โชคมาตั้งแต่ เพิ่นแม่เพิ่นกำลังตั้งครรภ์นะครับให้โชคแต่อยู่ในท้องครับสำหรับน้องน้ำหวาน นะครับสำหรับในงวดที่ผ่านมานะครับเด้อนะครับน้องน้ำหวานเพิ่นก็ให้โชคนะครับทั้งสองตัวทั้งสามตัว นะครับ แต่ว่า แอดไปถ่ายทำในช่วง ให้น้องน้ำหวานกำข้าวสารให้ได้27นะครับ แต่ว่าคงสุดท้ายนะครับ แอดก็ว่าได้ไปตามนะครับเนาะ นะครับ ก็ เดี๋ยวจะมีภาพนะครับเนาะเอาภาพเก่ามาประกอบให้ FC ท่านได้รับชมกันนะครับสำหรับน้องน้ำหวานนะครับ ตัวเลขเพิ่นจะออกอยู่ในหัวเพิ่นนะครับ ในหัวน้องน้ำหวาน หรือว่าปล่อยผมเพิ่นนะครับสำหรับน้องน้ำหวาน นะครับเดี๋ยวเบิ่งในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับว่า ครับน้องน้ำหวานเพิ่นจะให้โชคเป็นตัวใดกันนะครับ ผม เดี๋ยวเราจะโทรไปสอบถามนะครับ กับแม่น้องน้ำหวานกันนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ผม เดี๋ยวเราจะโทรไป หาแม่น้องน้ำหวานไปเลยนะครับ ติดมาเนาะแม่น้องน้ำหวานเนี่ย เอา ครับ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับ
ว่าจั่งใดจ้ะ
ฮัลโหล ฮัลโหลแม่น้องน้ำหวานมาครับ
แม่นจ้ะ
ครับผมนี่ช่อง YouTube เด้อออนซอนถิ่นอีสาน
จ้ะ
ครับผมขออนุญาตบันทึกเสียงนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับครับเห็นลงเฟซแล้วครับน้องเพิ่นให้โชคแล้วบ่
ให้แล้วค่ะมื้อนี้มันขึ้นวันพระ
อ๋อวันพระมันขึ้นมาแล้วเนาะอยู่เทิงอยู่หัวเพิ่นบ่ครับ
ค่ะอยู่บนหัว
อยู่บนหัวอันเว้าไอ้ในงวดที่ผ่านมานะครับ ผมในงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เนาะแต่ว่าตอนผมมาถ่ายทำเนี่ย
ให้
บ่เข้าเนาะครับเนาะ ตอนไปผมมาถ่ายทำ
แม่นค่ะ
จับน้องจับข้าวสารให้ ได้27เม็ดเลขออก2992นะครับ
อืม
ครับ
<laughs>
สำหรับ นึกว่าพันได้หลายบ่ครับถือหลายบ่
หลายอยู่ค่ะ
เห็นว่าถือทั้งสองตัวทั้งสามตัวแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
อ๋อครับผม แล้ว มื้อนี้เป็นมื้อวันพระ ครับ ของน้องน้ำหวานนี่ขึ้นมาแล้วบ่ครับผม
ขึ้นแล้วค่ะ
ขึ้นแล้ว
ตามที่โพสต์ลงนั่นแหละเขาเห็นกันหลายคน
อ๋อ อันมีภาพบ่ครับผมมีภาพส่งมาให้ผมนะว่าผมจะเอาประกอบภาพครับ
นี่ ได้ค่ะได้
ประกอบวิดีโอ
ค่ะค่ะเดี๋ยวส่งไปให้
นะครับมีตัวใดเนาะครับ ผมเพราะนั่นแน่บ่ ฮัลโหล
เดี๋ยวเด้อแป๊บ
ครับ
มีคนเห็น มี3มี9
อ้าวเป็นราชเนน้องน้ำหวาน
กำลังตื่นค่ะ
กำลังตื่นบ่ <laughs> บอกเลขว่าน้องน้ำหวาน ง่วงพันได้หลายหมื่นบ่ครับ
มี หลายอยู่ค่ะ
อ๋อเอาได้หลายเนาะ ครับ ครับสำหรับเรื่องว่า วันที่หนึ่งนี่ครับผม ขึ้นเป็นตัวเลขแล้วบ่ครับขึ้นเป็นตัวเลขชัดแล้วบ่
ก็ชัดอยู่เลยค่ะ
ชัดบ่ครับ
แต่ว่าต้อง
แล้วเราจะมีโค้งสุดท้ายบ่ครับของน้องน้ำหวานครับ
กันเด้อหนูหารูปค่ะ
ให้น้องน้ำหวานจับข่าวสารอีกบ่ครับผม
ส่งไปแล้วเด้อค่ะรูป
น้องน้ำหวานให้โชคนะครับให้แต่ เพิ่นอยู่ในท้องพุ่นครับน้องน้ำหวานเพิ่นให้โชคเนาะ งวดหันถือสามตัวบนเท่าไหร่ครับสามตัวตรงทั้งสามตัวตรงสามตัวตัว ทั้งบนทั้งหลังแล้วครับถือ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ไปทางไหนเนาะไป
ตัวนี้จะเป็นการกับตัวนี้
ฮัลโหลครับ
วันนี้ ฮัลโหลค่ะ
ครับผมพอบอกเกินมาก่อนได้บ่ครับผมพาเขา หาตีบ่ถือ หาพ้น ท่านนั้นตีถือตีแม่นนะครับ พอให้ใกล้หลายมาบ่
ส่งรูป ค่ะ
มีตัวใดนะครับพอได้บอกได้บ่ เอาตามที่เห็นนะครับผมตามที่เห็นเป็นตัวเลข อยู่เทิงหัวน้อง
ขึ้นสองฝั่ง
ครับ
มี3มี9
มีสาม มีเก้า น้องน้ำหวานบอก
สามตัวจะมี5มี6มี8
มีห้ามีหก
แล้วก็มี3 4
มีห้ามีหกมีแปดบ่ครับ
แม่นค่ะ
มีเลขอยู่ห้าตัวมันตัวน่ะแม่นบ่ ถ้าจับแบบใดนะครับผมถ้าจับเป็นคู่จับสามตัวจับสองตัวนะครับ
จังว่าสิจับจั่งใดเพราะว่าเลขมัน เล
<laughs>
ขสามตัวน่ะตัวใหญ่ๆนะมัน568
ครับ อ๋อ ที่อยู่จุดเดียวกันบ่ครับ
แม่นค่ะอยู่จุดเดียวกัน แล้วตัว 34น่ะเล็กๆอยู่ข้างล่าง
568 จั่งซั้นก็568กับ39แค่นี้ละมั้งครับแม่นบ่
แม่นค่ะ
สองตัวนี่ค่อยตัดเอาเองเนาะเดี๋ยวจะมี39เนาะครับถ้าตีได้
ค่ะ
39 68บ่
568
568เอาให้เพิ่นจับเอาเองเนาะจั่งซี้แหละเนาะครับตีก็บ่ถูกเด้อบัดนี้68เอาให้เพิ่นจับเอานะตัวเลขตามที่เห็นแม่นบ่ครับผม
ค่ะ ค่ะตามที่เห็น
เห็นตัวเลขมีเห็นตัวเลขถึงหัวน้องนี่มี3มี9มี5มี6มี8แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
ครับอยู่ในจุดเดียวแล้วบ่ครับผมแม่นบ่อยู่ในจุดเดียวแล้วบ่
จุดเดียวเลยค่ะ ค่ะ
อ๋ออยู่ในจุดเดียวอยู่หม้องจุ่มเดียวแล้วบ่หัวน้องน่ะ
ค่ะ
3 9 5 6 8นะครับจังงวดที่ผ่านมาน่ะก็เห็นอยู่ในหม้องเดียวแล้วบ่ครับจุดเดียวกันแล้วบ่
จุดเดียวเลยค่ะ
จุดเดียวเนาะ
มีห้ามีหนึ่งมีเก้ามีสอง
งวดที่แล้วแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
ครับแล้วที่นี่น้องน้ำหวานเพิ่นจะกำข้าวสารให้อีกบ่ครับ
น้องมื้อนี้
มื้อนี้วันพระ
กำลังนอนตื่น
กำลังนอนตื่น <laughs> อ๋อผมว่าจะเดินทางไปวันที่27
<laughs> บ่สิกลับตอนไหน
28มั้ยครับ
อ๋อหนูสิต้องหนูบ่อยู่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะพอดีสิเดินทางไปกรุงเทพ
บ่อยู่เนาะ 27 27 28บ่ครับ
ค่ะเดี๋ยวหนูเดินทางวันที่28แล้วค่ะ
โอเคก็ลองถ้ามื้อนี้วันพระลองให้น้องกำข้าวสารให้เนาะเพื่อจะได้โชคหาตัวเลขมันตรงกันกับอยู่เทิงหัวน้องนะครับ
ค่ะจ้ะ ค่ะค่ะ
ส่งภาพมาบ่หรอกแล้วบ่ครับ
ส่งไปแล้วค่ะ
อ๋อเดี๋ยวจะเอาภาพมาประกอบนะครับเนาะโอเคนะครับผมขอบคุณแม่น้องน้ำหวานหลายๆครับผมงอแงแล้ว
บนหัว
<laughs> โอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับผม นี่เด้อครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ผมสำหรับน้องน้ำหวานนะครับเนาะเพิ่นตัวเลขนะครับ ผมจะไปขึ้นตรงหัวน้องนะครับ ตามปลอยผมนะครับขดเป็นตัวเลขนะครับ เดี๋ยว FC ทุกท่านนะครับเนาะให้เบิ่งดีๆเด้อนะครับ เบิ่งดีๆวิเคราะห์ดีๆนะครับงวดที่แล้วเพิ่นก็ได้ทั้ง 3 ตัวตรง 3 ตัวโต๊ด2 ตัวบนล่างนะครับเนาะสำหรับน้องน้ำหวานนะครับสำหรับในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์2565นะครับ เพิ่นก็เห็นตามนี้นะครับเนาะผิดท่านก็เห็นเป็นตัวใดก็ลองวิเคราะห์ดีๆนะครับ ผมสำหรับน้องน้ำหวานให้โชคมาตลอดนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง